กลับมากับ5เช้าข่าวใหญ่นะครับดีเจเจ๊แหม่มและน้องลูกน้ำยังอยู่กับคุณผู้ชมแล้วก็แขกรับเชิญของเราอย่างที่บอกนะครับว่าหลายจังหวัดก็ยังมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมกันอยู่นะครับจนหลายคนเริ่มกังวลใจแล้วว่าเอ๊ะจากการที่บอกว่าจะมีการผันมวลน้ำลงคลอง ลงเขื่อนหรือว่าไปทะเลเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางน้ำเป็นวิศวกรแหล่งน้ำนะครับคุณชวลิตจันทรรัตน์นะครับวิศวกรแหล่งน้ำกรรมการผู้จัดการหน่วยธุรกิจแหล่งน้ำบริษัททีมกรุ๊ปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณดีเจเจ๊แหม่ม
เรียกเต็มยศเลยนะครับ
ค่ะ
ครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
คุณลูกน้ำครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับถามเลยกันแล้วกันนะครับว่า
ครับ
สถานการณ์ล่าสุดของน้ำเป็นอย่างไรบ้างอัปเดตล่าสุดเลยครับ
อัปเดตล่าสุดตอนนี้ก็เหลือในเฉพาะในส่วนของพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วตอนนี้ก็คงมีอยู่แถวบางระกำพิษโลกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พอลงมาด้าน
ค่ะ
ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะฮะก็แถว
ค่ะ
คลองโผงเพงอะไรอย่างนี้นะครับแถวคลองบางหลวงโดดอะไรอย่างนี้นะฮะบางบานนะครับแล้วก็มาอยู่แถวผักไหบ้างนิดหน่อยนะครับเหลือไม่มากแล้วนะครับก็สถานการณ์ดีขึ้นเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคลี่คลายแล้วนะคะปีนี้หลายคนบอกว่าน้ำไม่เยอะเท่ากับปีที่ผ่านๆมาปีนี้จริงๆถือว่าน้ำเยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับคืออย่างนี้ครับในส่วนของการที่มีฝนตกมากแถวแถวสุโขทัยนะฮะจริงๆฝนตกแต่แพร่ลงมาเนื่องจากว่ามีร่องฝนแล้วก็กลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับไปตกซ้ำๆกันอยู่4วันนะครับอยู่แถวตั้งแต่แพร่ไล่ลงมาถึงสุโขทัยนะฮะก็เลยทำให้แถวสุโขทัยนี่ก็มีน้ำท่วมเยอะนะครับอัตราการไหลนี่เป็น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
1,400 ลูกบาศก์เมตรอันนี้มันก็เกินกำลังที่ทางตัวลำน้ำจะรับได้นะฮะแล้วก็เลย
ค่ะ อืม ค่ะเจออย่างนั้นนะคะ
ท่วมข้ามเข้าไปท่วมในเมืองนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังไหลลงมาแถวถึงบางระกำแล้วจะมาที่นครสวรรค์อย่างไรก็ตามครับปริมาณน้ำขนาด
ค่ะ
1,000 กว่านี่นะฮะมันยังน้อยครับเพราะว่าจริงๆในส่วนน้ำถึง 2,000 นะฮะ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี่ก็ยังสามารถจัดการได้ฮะกรมชลประทานนี่สามารถจะอัดเข้าประตูซ้ายประตูขวาอะไรอย่างนี้แล้วก็ปล่อยลงมาแล้วยังไม่ทำความเสียหายนะครับแต่อย่างไรก็ตามแถวในส่วนของแถวตอนล่างอย่างแถวโผงเพงอะไรเงี้ยนะครับแถวโผงเพงแถวคลองบางหลวงโดดนี่มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างต่ำนะฮะแล้วก็อยู่นอกคันกั้นน้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตัวน้ำเนี่ยก็ออกมาท่วมของบ้านเรือนประชาชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
งั้นเอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจคือถามว่าปริมาณน้ำภาพรวมเนี่ยเยอะไหมก็เยอะแต่ไม่ถึงกับขั้นน่าเป็นห่วงมากใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้เนี่ยครับว่าถ้าเรามองปริมาณน้ำนะฮะอัตราการไหลของน้ำผ่านนครสวรรค์นะครับอย่างทุกวันนี้ 1,200 นะครับในขณะที่ถ้าว่ารับมือได้นี่ขนาด
ค่ะ
2,000 นี่รับมือได้สบายๆกรมชลประทานสามารถจัดการน้ำได้สบายนะฮะถ้าถึง
ค่ะ ค่ะ
3,500 นี่อันตรายนะครับแล้วปี
อืม
2554 นะครับก็สูงถึง 4,000 ถึง
โอ้โห
4,500 มันเกินไปเยอะ
ตัวเลขต่างกันเยอะมากค่ะค่ะ
เกินไปเยอะมากครับถ้าเทียบว่าอย่างทุกวันนี่พันไม่ถึง 1,500 นะฮะไอ้ที่ท่วมใหญ่ๆนั้นมัน
ค่ะ
4,500 นะครับอันนี้ประมาณ
ค่ะ
โอ้เห็นภาพ
ไม่ถึง1ใน 3
สบายสบาย
เห็นภาพ
นะ
ค่ะ
ฮะไม่ถึง1ใน 3 เลย
แต่ในข่าวที่เราอ่านแล้วก็อุ้ยตายแล้วมาแล้วมาแล้วพวกเราเองคนกรุงเทพหรือแม้แต่รอบนอกกรุงเทพก็ใจเริ่มหวั่น
ครับเนี่ยครับ
นะฮะว่าจะท่วมเหมือนกับปี54หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับเนี่ยครับผมมีรูปก้อนน้ำนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก้อนน้ำที่จะให้ดูนิดนึงนะครับว่าไอตัวก้อนน้ำนี้ไม่ได้เยอะแยะใหญ่โตนะครับเนี่ยครับรบกวนนะฮะคุณดีเจลูกหมีช่วยจับนิดนึงนะครับเนี่ยครับมาดูถึงอันนี้ที่นครสวรรค์นะครับที่นครสวรรค์นี่จะเห็นว่าถ้าเป็นปี
ได้ครับ ได้ครับ
2554 นี่มันขึ้นไปสูงขนาดนี้แหละครับไปถึง 4,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วถึงลงมาไปค้างอยู่ในเกินขนาดที่สามารถจะรับได้นี่อยู่ร่วม
ค่ะ
3 เดือนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยฮะ 1,270 นะครับเมื่อวานนี้ล่าสุดยังขึ้นไปไม่ถึง1ใน3ของจุดที่เรียกว่าเป็นเส้นแดงอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่เลย
ใช่ฮะอันนี้ก็
<laughs> ค่ะ
แต่อากาศมันยังแบบดูโอ้โหฝนเหมือนยังจะมีฝนอยู่ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตอนนี้มันวิ่งเท่านี้มันจะมี
วางใจได้
ค่ะ
วิ่งขึ้นไปอย่างนี้อ๋อ
อ๋อนี่แหละฮะยังถ้าขึ้นปุ๊บก็ไม่ถึงครับปุ๊บตรงนี้เองแล้วก็จะลงแล้วครับนะฮะถึงแม้จะมีฝนใหญ่แต่อย่างนี้ด้วยนะครับว่าช่วงนี้ก็ปรากฏว่าฝนจะทิ้งช่วงไปนะฮะคือทิ้งในช่วงหน้าฝนนะหมายถึงว่าฝนเป็นฝนตกธรรมดาเพราะว่าไอ้ร่องฝนนี่มันเลื่อนขึ้นไปอยู่ในประเทศลาวแล้วขึ้นไปอยู่สูงถึงแถวประเทศลาวแล้วก็แถวตอนเหนือของภาคเหนือและตอนเหนือของภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ตกมาเพิ่มนะฮะเพราะช่วงนี้น้ำก็จะระบายได้ทันอย่างเช่นถ้าว่าพื้นที่ลุ่มต่างๆน้ำก็เริ่มจะทยอยลดลงนะครับครับ
ค่ะ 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 ดังนั้นเนาะ
ถามเผื่อความสบายใจของหลายคนว่าถ้าเกิดว่าอะไรก็ไม่รู้
อืม
ฉุกเฉินหรือมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้น
ค่ะ
ถ้ามันท่วมเราจะจัดการกับมันยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับในส่วนอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในประสบการณ์ในการจัดการน้ำปี 2554 ก็ได้ดำเนินการมานะครับเราก็เห็นภาพและปริมาณน้ำอย่างที่ผมเรียนฮะ
อืม
1 ใน 3 เลยนะครับโอกาสที่จะมาถึงมาเนี่ยการจัดการออกตอนนี้มันทำได้ทันเพราะว่าเราทราบค่อนข้างจะทราบล่วงหน้านะมาชิมลางไว้ก่อนแล้วนะชิมลางไว้ก่อนในกรมชลก็รีบจัดการน้ำปล่อยลงมาข้างล่างทั้งที่ว่าตอนนี้ถ้าน้ำยังปริมาณไม่มากแต่กรมชลก็จะปล่อยให้เยอะหน่อยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้อยู่ในขณะที่ลำน้ำรับได้
อืมค่ะดังนั้นไม่ต้องกังวล
นะครับ ก็คิดว่ายังไงจัดการได้นะฮะแล้วพอดี
ค่ะ
ร่องฝนอะไรต่างๆมันก็อย่างที่ผมเรียนนะขึ้นไปอยู่ภาคเหนือตอนบนขึ้นไปอยู่ภาคอีสานตอนบนแล้วเนี่ยนะถึงแม้จะตกลงมาก็ยังตกเหนือเขื่อนนะฮะแล้วอย่างนี้ฮะเอามีรูปเขื่อนให้ดูอีกนิดนึงนะครับว่าน้ำในเขื่อนเนี่ยนะครับถ้ามาดูแล้วนะครับอันนี้อ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลนะฮะ
อีกภาพนะคะ ค่ะ
เนี่ยครับเส้นสีชมพูนี่คือเส้นที่เรียกว่าใกล้เต็มนะฮะและไอปี 2554มันขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็ปึ๊ดนะฮะอย่างที่
ค่ะ
พูดถึงนะครับว่าขึ้นไปได้รวดเร็วปีนี้ตรงเนี้ยเรียกว่าอยู่ข้างล่างเลยนะครับถึงแม้ปริมาณทุกวันนี้จะขึ้นไปที่
ค่ะ
4,981 นะครับถ้าพูดถึงความจุที่เอามาใช้การได้จริงๆมันประมาณไม่ถึง 10% นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ยังเหลืออีกเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าร่องฝนเนี่ยร่องฝนอยู่สูงๆอย่างนี้อยู่เหนือเขื่อนเนี่ยนะฮะเขื่อนสามารถจัดการได้หมด
ค่ะ พูดถึงเรื่องของเขื่อนนะคะตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งความกังวลใจคือก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวเรื่องเขื่อนจีนปล่อยน้ำมาตรงนี้มันจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนแถบริมแม่น้ำโขงอะไรแบบนี้ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่น่าห่วง ครับ อ๋อครับอย่างนี้ครับผมก็มีรูปเหมือนกันนะฮะในส่วนของน้ำจากจีนนะครับคือ
ค่ะ
เรียกว่าถ้าพูดถึงตัว
ค่ะ
ข้อมูลข่าวสารนะฮะรู้สึกมันไปเร็วมาเร็ว
ค่ะ
นะฮะแล้วว่า
แหมบางทีเราก็อดไม่ได้นะฮะ
เออ
ไปเร็วมาเร็วแต่ว่าเราดูสิครับเนี่ยฮะตั้งแต่วันที่1นะฮะ2 3 4นะฮะก็อยู่ประมาณไม่เกินพันอันนี้คือปริมาณน้ำที่เขื่อนสุดท้ายนะเขื่อนสุดท้ายก่อนที่เข้าประเทศไทยนี่ปล่อยมาชื่อเขื่อนจิ้งหงนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยวันที่5
ค่ะ
6 7วันที่มีข่าวเยอะๆนะครับปรากฏว่าจีนเขาปล่อยน้ำน้อยลงนะแทนที่จะปล่อยประมาณเนี่ย998ก็ลดลงเหลือ839ลดลง820 810 เหลือลง763เมื่อวานนี้นะครับอันนี้ขอให้พ่อพี่น้องสบายใจได้ก่อนนะครับว่าไม่มีการปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นอย่างนี้นะครับเรามาดูที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวบ้านเรานะฮะอำเภอเชียงแสนก็เป็นจุดแรกที่น้ำจากเขื่อนจิ้งหงนี่ลงมานะจะเห็นว่านี่ฮะระดับน้ำที่เชียงแสนก็ไม่ได้สูงขึ้นนะฮะแถมยังต่ำลงด้วยนะครับ361นะฮะ 361.1 อะไรเงี้ยนะฮะต่ำลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะในส่วนอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ลดละลดละอืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีผลนะไม่มีผลนะครับ
ค่ะ
เราลองดูครับถึงว่าขนาดนะอันนี้ก็ลองไปทำดูนะฮะเพราะว่าก็กลัวคุณลูกน้ำจะถามอยู่แล้วนะ
<laughs>
ว่าเนี่ยฮะถ้าจิ้งหงเกิดปล่อยน้ำอย่างที่ข่าวเขาว่าโอ้โหใหญ่โตมโหฬารปล่อยน้ำตั้ง
ค่ะ
9,000 นะมาถึงเชียงแสนจะเป็นอย่างไรมาถึงตัว
ค่ะ
เชียงคานจะเป็นอย่างไรเนี่ยตัวเลขก็บ่งชัดเจนเลยฮะเชียงคานหนองคายนครพนมมุกดาหารเนี่ยปริมาณอัตราไอความสูงของน้ำนะฮะน้ำในตลิ่งก็น้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะสูงขึ้นจริงนะ4
ค่ะ
เมตรมั่ง2 เมตร3 เมตรอะไรทำนองนี้แต่ว่ายังต่ำกว่าตลิ่งโดยตลอดนะครับจะไปต่ำกว่าตลิ่งน้อยหน่อยก็แถวหนองคายและแถวนครพนมนะครับแต่อย่าเพิ่งสับสนนะครับไม่มีจริงนะฮะไม่มีจริงเพียงแต่ว่าโอ้โหถ้าเขาปล่อยสูงสุดขนาดนั้นจริงๆนะครับก็ยังน้ำยังไม่ล้นตลิ่งแม้ที่หนองคายหรือนครพนมก็ตามนะฮะน้ำก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่70
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เซนติเมตรครับ
อืมค่ะ
นั่นแปลว่า เราเห็นภาพรวมแล้วเราก็สบายใจได้แต่ทีนี้มันก็จะมีปัญหาสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซาก
ครับ
อืม
ครับ
เขาจะสบายใจได้ยังไงว่าเอ๊ะในที่ที่เขาอยู่เนี่ยจะมีน้ำมากกว่านี้หรือเปล่าหรือเราจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างไรบ้างในมุมของท่านนะฮะ
ครับในส่วนของปีนี้นะฮะปีนี้ต้องเรียกว่าภาพรวมของภูมิอากาศของภูมิภาคนี้ไล่ตั้งแต่ทะเลแปซิฟิกซึ่งมีอิทธิพลในช่วงนี้นี่นะครับปรากฏว่าในทะเลแปซิฟิกนี่มันอุ่นกว่าปกตินะอุ่นกว่าปกติพฤติกรรมอย่างนี้นะฮะค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่าเอลนิโญเอลนิโญนี่คือฝนน้อย
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ฝนน้อยถึงมีจะเป็นร่องมรสุมขึ้นลงยังไงนะปริมาณฝนก็ยังจะมีน้อยนะฮะและถึงแม้จะมีพายุอะไรเข้ามาจากตัวแปซิฟิกผ่านฟิลิปปินส์เข้ามาบ้านเราอันนี้ก็จะมีปริมาณฝนน้อยนะจะเห็นว่าสองลูกที่พยายามจะเข้ามาถึงตลิ่งก็หายไปไม่ได้หายไปแล้วฝนตกนิดหน่อยแล้วก็ตัวปริมาณฝนที่อยู่ในมวลเมฆต่างๆมันมีน้อยนะครับมันก็เป็นพฤติกรรมตามปกติอันนี้ขอให้วางใจได้เรื่องเหล่านี้มันเป็นปีต่อปีนะครับปีต่อปีที่ว่าในปีนี้เป็นปีน้ำมากปีนั้นเป็นปีน้ำน้อยแล้วปีนี้จริงๆกลายเป็นปีน้ำน้อยนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณฝนจะน้อยนะฮะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าหากว่าจะพูดถึงตัว แถวๆที่ท่วมบ่อยๆนะท่วมบ่อยๆอย่างเช่นแถว
ฮะ เขาเรียกท่วมซ้ำซาก
สุโขทัยนะฮะสุโขทัยที่เราก็เห็นว่าปีที่แล้วก็ท่วมนะฮะปีนี้นี่ท่วมก็ทางนี้ป้องกันไว้ดีแล้วในส่วนที่ปัจจุบันนี่นะฮะทาง
ค่ะ
ราชการของเราก็ได้มีการผันน้ำออกไปนะฮะในบริเวณ เหนือประตูน้ำหาดสะพานจันทร์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะได้ไหล
ค่ะ
น้ำออกไปนะปล่อยน้ำออกไปนี่ 45 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเอาจากแม่น้ำยมไปที่น้ำน่านก่อนที่จะลงมาที่ศรีสำโรงและก่อนที่จะมาที่สุโขทัยนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะปริมาณน้ำถ้าหากว่าฝนตกเยอะจริงๆนะฮะปริมาณน้ำที่บริเวณศรีสำโรงนะฮะจะรับได้ก็ประมาณ 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแต่คราวที่แล้วมันมา
ค่ะ
1,200 นะฮะไอ้ตัวนี้มาถึงเกิน
โอเค งั้นแปลว่าตอนนี้เราไปแก้อากาศไม่ได้แต่ว่าเราจะแก้
ค่ะ
แก้อากาศไม่ได้
ปัญหาด้วยวิธีไหนฮะ
ตอนนี้ที่ทำไปแล้วนี่ฮะก็กรมชลประทานก็ผันน้ำนะผันน้ำจากหาดสะพานจันทร์ไปแม่น้ำน่านนะฮะแล้วตอนล่างนี่ก็พยายามจะผันเข้ามาอยู่ที่แก้มลิงนะฮะมีแก้มลิงอยู่อันหนึ่งที่ผันน้ำเข้าไปเก็บไว้นะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
คลี่คลายก็คายน้ำออกมานะครับอย่างไรก็ตามร่องความกดอากาศต่ำร่องฝนนี่ก็จะมาอีกเที่ยวหนึ่งนะเที่ยวที่2เข้าใจว่าภายใน5วันเนี่ยจะลงมาต่ำมาพาดผ่านแถวสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
โอเค
แต่ว่าถึงเวลานั้นนี่น้ำก็จะระบายลงข้างล่างไปแล้ว
ค่ะ
อ่ะเพื่อความสบายใจสรุปให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะได้สบายใจสักหน่อยหนึ่งว่า
นะครับ ครับ
ไม่ท่วมแน่
ครับก็ไล่ตั้งแต่ว่าเรื่องน้ำท่วมก็มาจากฝนนะครับปริมาณฝนปีนี้ยืนยันได้นะครับว่าปริมาณฝนจะเป็นปีน้ำน้อยปีน้ำน้อยนะฮะก็คือปีที่มีปริมาณฝนน้อยนะครับก็คิดว่าจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
80-90% ของปีปกตินะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเวลาฝนน้อยน้ำน้อยอย่างนี้นะครับไอตัวน้ำที่อยู่ในลำน้ำนี้ก็สามารถจะระบายได้อย่างทันนะครับแล้วดูจากปริมาณสถิติอะไรต่างๆตั้งแต่ต้นฤดูมาถึงตอนนี้นะครับและจากตรงนี้ไปถึงข้างหน้าเองก็เหมือนกันนะยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้า7วันข้างหน้านี่ค่อนข้างมั่นใจเลยครับหนึ่งนะฮะไม่มีพายุเข้านะฮะอันที่สองถึงแม้ว่าร่องฝนจะไหลลงมาจากทางภาคเหนือแถวเชียงรายแล้วเดี๋ยวจะลงต่ำมาแถวสุโขทัยก็ไม่ต้องตกใจนะฮะปริมาณฝนก็จะไม่มากนะเป็นปริมาณในปีน้ำน้อยนะครับเพราะฉะนั้นพอในสุโขทัยนครสวรรค์ไม่น่าห่วงภาคกลางเราก็ไม่น่าห่วงครับปัจจุบันที่ท่วมอยู่ไม่ว่าจะเป็นแถวบางหลวงโดดไม่ว่าจะเป็นแถวผงเพงอะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
โอเค
ต่างๆนี่ก็คลี่คลายลงไปนะฝนอีกรอบหนึ่งมาเนี่ยฮะก็จะไม่มากนะครับเป็นห่วงแต่ว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำมีน้อย
ค่ะ ค่ะ
โอเคกลัวแล้ง
นะครับอย่างเมื่อกี้
ช่วงแรง
นะฮะเมื่อกี้เห็นนะครับอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลมีน้ำแค่ประมาณ9%ที่เอามาใช้
<laughs> โอเค
ค่ะ
การได้นะอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์มี22%เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอให้ทุกคนประหยัดน้ำนะ
โอ
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะยิ่งเดี๋ยวกรมชลก็จะออกมาตรการมานะครับว่าการจัดการปลูกพืชจะเป็นอย่างไรบ้างนะ
เคครับ เดี๋ยว
ค่ะ
ฮะประเด็น
ตรงนั้นค่อย
ต้อง
สำคัญที่สุด
ว่ากัน
ติดตาม
นะครับ
นะครับว่าข้าวนาปรังครั้งที่3นี้ต้องขอว่าคนภาคกลางต้องไม่ปลูกนะครับอัน
โอเค
ค่ะ
นี้ก็ขอให้เกษตรกรให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ครับผม
ช่วยกัน
ด้วยนะครับ
วันนี้ขอ
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณชวลิตมากๆครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวอยากจะ
สวัสดี
นะคะ
เมาส์ต่อนะครับ
ครับ